เคสนี้หิ้วได้ แต่ต้องไปเล่นกล้ามมาก่อนต้องไปเล่นกล้ามมาก่อนถึงจะได้หิ้วห้อยปากกงปากกาอะไรอย่างเงี้ยตะมุตะมิมูจงมูจิอะไรอย่างเงี้ยออกมาแปลกไหมอะเครื่องนี้
แอบเป็ด
แอบแปลกเหรอเพราะว่าของเขาสีดำอะ
ขาวดำมันสลับกัน
ของเขาสีดำ ประกอบคอม 63,700 สำหรับปี 2025 นี้จะได้อะไรบ้างนะครับต้องบอกเลยว่ามันคือ 60,000 ที่คุ้มค่ามากๆสำหรับเครื่องนี้นะครับใครเห็นก็น่าจะอยากได้กันแหละสำหรับใครที่ ประกอบไปก่อนหน้านี้เนาะแน่นอนไม่ได้แบบนี้แน่นอนต้องพูดว่าไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่ามันคือของที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็หายากมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับก็คือเปิดที่การ์ดจอก่อนเลยแล้วกันสำหรับเครื่องนี้นะครับนี่คือ RTX 4070 Ti นะครับตัวนี้เป็นตัว 5070 Ti นะครับ One Click OC จากแบรนด์ Galax นะครับ 5070 Ti 16 กิกตัวนี้เป็นจาก Galax เนาะก็โอ้พัดลมเขาสวยนะสำหรับ Galax ก็จะเป็นสามพัดลมแล้วก็มีเป็น ARGB ที่ตัวพัดลมเนาะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยใหม่หมดเลยแตกต่างจาก 4070 โดยสิ้นเชิงนะครับเดี๋ยวมาดูว่าประกอบมาแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูตัวจริงกันหลังประกอบเสร็จนะครับ อ่ะต่อมามาดู CPU กันดีกว่าเน้นการ์ดจอไปแล้วแล้วบอกว่าถ้าเอาไปเล่นเกมเนี่ยคือไม่ต้องระดับ i9 ไม่ต้องระดับ i7 i5 ก็เล่นเกมได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเขาเรียกว่าเสียเงินโดย แบบถ้าตัวเองไม่ได้ไป render ตัดต่อเนาะก็คือแค่ i5 เล่นเกมอ่ะก็ดีถมเถแล้วนะครับโดยเฉพาะi5 อย่างตัวเนี้ยเป็น i5 Gen 14 14500 นะครับต้องบอกว่าคือก่อนหน้านี้ i5 14500 จะใส่การ์ดอะไรอ่ะ 4070 Ti Super 4070 Super อะไรพวกนี้สบายอยู่แล้ว 5070 Ti i5 14500 ก็ยังเป็นตัวเลือกที่เรียกได้ว่าดูดีอยู่นะกับราคาค่าตัวไม่ถึงหมื่น8,900 อย่างเงี้ยCPU ตัว 8,900 การ์ดจอตัวกับ 40,000 36,000 35,900 35,900 การ์ดCPU ราคา น้อยกว่ากี่เท่าอ่ะ 8,900 อ่ะ ต่างกันเยอะนะเพราะว่าเวลาประกอบคอมถ้า CPU ก็ ถ้าอย่างการ์ดจอระดับ3กว่าหมื่น 30,000 กว่า CPU ก็หมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่นี่แค่ 8,900 เองนะครับก็เล่นเกมได้ดีมากๆแล้วนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่ามากๆชอบก็คือบอกไปหลายคลิปว่า CPU ชอบตัวนี้ในเรื่องราคากับความคุ้มค่าที่ได้นะครับตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆนะครับใครที่แบบไม่ได้แบบงบเยอะอะไรขนาดนั้นแล้วแบบซื้อเกินความจำเป็นอะไรขนาดนั้นตัวนี้พอนะครับ อ่ะ ต่อมามีบอร์ดนะครับเครื่องนี้ก็ นอกจากการ์ดจอ CPU แล้วก็ นอกอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแบบว้าวๆเท่าไหร่นะมีเคส ตัวนี้มีบอร์ดเป็น ASUS Prime B760M-A WiFi DDR5 นะครับก็จะเป็นตัวบอร์ด ASUS ที่เราเห็นกันเป็นประจำขายดีที่สุดแล้วก็คือเป็นบอร์ดที่ Wi-Fi ได้บลูทูธได้ในตัวจบเรียบร้อยเลยแล้วก็เป็นตัว DDR5 แล้วนะครับ ตัวนี้มีรุ่น DDR4 กับรุ่น DDR5 นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น DDR5 แรมก็ต้องเป็น DDR5 นะครับ Corsair Vengeance DDR5 bus 5,200 32 GB ด้วยขนาด 16x2 จาก Corsair Storage เห็น Storage แล้วตกใจ ทำไม Storage น้อยจังอะ512 GB Read Speed 3,500 High City 3,000 นะ จริงๆ ควรอัพเป็น1เทได้นะ จริงๆ Jonsbo ตัวนี้เป็นพัดลมนะครับที่ใส่เสริมเข้าไปของเครื่องนี้นะครับ FR 505 พัดลมจาก Jonsbo 2 ตัวใส่ยังไงอะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะ เดี๋ยวลองดูตอนประกอบว่ามันไปอยู่ไงของเครื่อง Power 750 วัตต์ 80 พัท Bronze นะครับ Cooler Master พอไหมเนี่ย พอไหมหลายคนแน่ถามว่า 750 วัตต์ 80 พัท Bronze กับ 5070 Ti พอไหม
พอดีเป๊ะ
พอดีนะเรียกพอดีไม่เกินแล้วกัน ก็ถือว่าเป็น power ในการเริ่มต้นแล้วกัน <laughs> ที่แบบช่วย save งบแล้วกันช่วย save งบ เพราะว่าเอยพอมาดูของเหมือนเครื่องนี้ค่อนข้างตันนะ ค่อนข้างตันกับเรื่องงบนะฮะแล้วก็ sink อ่ะก็ sink ลมก็ทั่วไปปกติชุดนงชุดน้ำก็ไม่มี sink ลมพันกว่าบาท ตัวนี้เป็นARCTIC FREEZER 36 BLACK นะครับ ก็เป็น sink ลม tower ระบายความร้อนให้กับ i5 4500 นะฮะ ซึ่งปกติเราจัดสเปคแนะนำเริ่มต้นเราก็ใส่ตัวนี้ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้จริงๆอ่ะแทบจะเป็นสเปคแนะนำเริ่มต้นเลย ใช่ไหมที่เราจัดไว้กับ 5070 Ti แล้วก็น่าจะมีแค่เลือกเคสมา น่าจะเป็นแค่เลือกเคสมา เพราะว่าทุกอย่างอยู่ใน อ่ะแล้วก็มีอัพบอร์ด อัพบอร์ดเป็นตัว Wi-Fi จากเดิมเป็น B ธรรมดาใช่ไหม จากเดิมเป็น B ธรรมดา เป็น B ไม่ Wi-Fi อันนี้ก็อัพเป็น B Wi-Fi แล้วก็เหมือนแค่เลือกเคสมาแค่นั้นจบเลย ก็จัดตามกันได้นะ ใครที่แบบหุ้ยเน้นแบบ CPU การ์ดจอดีๆสักตัวในงบ 60,000 กว่าบาท นี่ก็คือเริ่มต้นเริ่มต้นเลยนะครับ มาดูเคสกันเครื่องนี้เคสน่าสนใจ เชื่อว่าเคสนี้หลายคนน่าจะไม่เคยเห็นปั๊บมาดูเคสกันนะฮะ เคสตัวเนี้ยลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาว เคสนี้หิ้วได้ หิ้วได้แต่ต้องไปเล่นกล้ามมาก่อน ต้องไปเล่นกล้ามมาก่อนถึงจะได้หิ้ว นี่คือสาวก Cooler Master ต้องรู้จักเคสนี้คือ QUBE 500 นะครับ น่าจะเป็น Cube แรก ๆ เลย ก็คือการเปิดตัวของที่มาแรกๆเลยที่แบบเป็นเคสแบบเนี้ยของ Cooler Master นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราเคยรีวิวกันไปก่อนหน้านี้นานมากตั้งแต่เคสเปิดตัว คือต้องบอกว่าเป็นเคสที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่อนข้างสูง เดี๋ยวให้ดูเขาเรียกว่าขึ้นอันนี้ให้ดูว่าจริงๆอ่ะมันสามารถตกแต่ง custom ได้เนี่ยปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือสามารถแบบแขวนต่อตุ๊กตา แขวนแบบประดับต้นไม้ ห้อยปากกงปากกาอะไรอย่างเงี้ยตะมุตะมิมูจงมูจิอะไรอย่างเงี้ยตรงรูเงี้ยใช่ไหมมันสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ฝาพวกเนี้ยมันสามารถถอดได้หมดเลยนะยังไงอะถอดยังไงนะ อันเนี้ยก็คือด้านข้างใช่ไหม เป็นฝากระจกใช่ไหมใช่มันสามารถสลับสีได้ซึ่งมีขายแยกเลยนะไอ้สีแผ่นเนี้ยก็เดี๋ยวไปดูประกอบแล้วกันว่าออกมามันจะเป็นยังไงชุดน้ำไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไม่มีมีซิงลม
ใช่
มีซิงลมแค่นั้นเลยออกมาแปลกไหมอะเครื่องนี้
แอบเป็ด
แอบแปลกเหรอเพราะว่าของเขาสีดำ
ขาวดำมันสลับกัน
ของเขาสีดำเดี๋ยวมาดูการ์ดจอใส่การ์ดจอได้ไหมก่อน ถ้าใส่ไปทั้งกล่องคิดว่าใส่ได้ไหม ได้ไม่ได้ นี่ไง ใหญ่กว่าโคตรเยอะประมาณนี้เดี๋ยวดูว่าประกอบมาแล้วเป็นยังไงแล้วกันสำหรับเครื่องนี้มันจะแปลกหูแปลกตาไหมหรือว่าจะสวยลงตัวเดี๋ยวมาดูกันไป
อยู่ในบ้านหนูอะนั่งพิมพ์ตอนเที่ยงมันมองง่าย เดี๋ยวพี่คุยกับแกเอง
อืม
บ้านไม่ใช่หรอ
ถ้าเอางั้นจริงๆใช่ไหมแล้วมันก็จะไม่ติดหรอกเนี่ยถ้าอยู่ตรงเนี้ยเขา
พี่บอลว่าเขาให้มาอยู่ดันขึ้นไปอย่างนี้ เปิดแทนตรงนี้
มันติดนี่ เนี่ยไม่อยู่อย่างเงี้ยปกติ
เนี่ยมา
3 2 1
เนี่ยมันติดไหน
เสร็จแล้วฮะสำหรับคอมประกอบในราคาเพียง 60,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะได้ 5070 Ti ไปใช้แล้วอ่ะก็ลองดูแล้วกันเผื่อใครที่อยากใช้ 5070 Ti ในราคาประกอบแบบใช้คำว่าเริ่มต้นก็ได้อ่ะแต่จริงๆถ้าถามว่าประกอบถูกกว่านี้ได้ไหมคือ CPU อ่ะ i5 14500 อ่ะอยากเป็นตัว เริ่มต้นนะของ 5070 Ti อ่ะก็คือถ้า CPU อยากปรับต่ำกว่านี้ก็คือไม่อยากแนะนำแล้ว ต่อให้เป็น 14400 14400F อ่ะมันก็ถามมันก็โอเคนะพอได้นะแต่ 14500 โอเคกว่าไงแล้วก็บอร์ดก็ไม่มีอะไรแรมก็ไม่มีอะไร storage ก็แค่512 กิกเอง power ก็แค่750 วัตต์แล้วก็มีเคสที่ลูกค้าเลือกมา QUBE 500 จาก Cooler Master เคสแพงไหมเคสก็ไม่ได้แพงมากแต่ก็แพงอยู่นะ <laughs> คือถ้าจากเซตที่จัดไว้มันก็ไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นในระดับเริ่มต้นแล้วกัน
เพิ่ม500 1,000
60,000 กว่าบาท 60,000 เท่าไหร่นะจำไม่ได้ตามต้นคลิปนั่นแหละเดี๋ยวมาทวนกันอีกสักรอบว่ามีอะไรอยู่ในเครื่องนี้บ้างแล้วกันนะฮะ CPU i5 14500 14 core 20 thread ครับ motherboard ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น ASUS Prime B760M-A WiFi DDR5 ตัวนี้จาก ASUS แล้วก็จะมี Ram 32 GB DDR5 bus 5200 CORSAIR VENGEANCE คู่ด้วย16คูณ2 32 GB Storage เพียง 512 GB เท่านั้น M.2 NVMe ความจุ 512 GB Read Speed 3500 High Semi City E 3000 พัดลม 2 ตัวนี่เราได้เห็นแล้วพัดลม 2 ตัวอยู่ตรงไหน อยู่ด้านบนนะฮะ ด้านบนตรงนี้ 1 2 นะครับ เพราะว่าเคสตัวนี้เขามีพัดลมมาให้แค่ตัวเดียวเองนะ ด้านหลังตัวเดียวเลยเอาอากาศออก 2 ตัวบนก็เอาอากาศออกนะฮะ แล้วก็มี sink ลมนะครับ เป็น Freezer 36 Black นะครับ ที่ใส่ไประบายความร้อนให้กับ i5 14500 ของเรานะฮะ ตัวนี้ก็เป็น sink tower เดี่ยวพัดลมคู่นะครับ จากแบรนด์ Arctic แล้วก็ได้ซิลิโคนเป็นตัว MX6 มาด้วยนะ ก็ใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Power Supply นี่ Power Supply อยู่ตรงนี้ เป็น 750 วัตต์ 80 พัท Bronze Cooler Master ถามว่าเพียงพอกับตัวนี้ไหม เพียงพอนะครับ แต่ว่าคือถ้าใส่สูงกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วถ้าเปลี่ยนอัปเดตการ์ดจอในอนาคต หรือว่าอนาคตใส่ CPU ที่กินไฟเยอะกว่านี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำแล้วนะครับ เคส QUBE 500 จาก Cooler Master นะครับ หมดแล้วดิการ์ดจอสุดท้ายเนี่ยแพงสุดแล้ว เกินครึ่งหนึ่งของราคาเครื่อง การ์ดจอราคา 35,900 เครื่องราคา 60,000 กว่าบาทก็เกินครึ่ง การ์ดจอเกินครึ่งของราคาเครื่องทั้งหมดนะครับ ก็ใครที่อยากจะประกอบแบบนี้นะครับ คือถ้าคลิปเนี้ย on ออกไปก็คิดว่าน่าจะมีการ์ดจอให้ประกอบกันเรื่อยๆแล้วแหละ น่าจะมีทยอยเข้ามากันเรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยคือมันจะขาดขาดหายหายๆมาตัว 2 ตัวตัว 2 ตัวแต่อย่างวันเนี้ยก็มี 5070 Ti อยู่ในมือเราเนี่ยถึงประมาณ 5 ตัวได้ ซึ่งโดยเฉพาะวันนี้เองอะนะไอ้5ตัวนั้นก็ถูกจองไปอีกแล้วนึกออกไหมคือความต้องการกับการ์ดจอที่เปิดตัวมาใหม่อ่ะมีคนรอเยอะ แต่ว่าการ์ดจอที่ผลิตแล้วก็เข้ามาเนี่ยมีจำนวนน้อยเกินไป มันก็เลยทำให้มันเข้ามาอย่างละนิดอย่างละหน่อย มันก็เลยทำให้เข้ามาแล้วขายไปเข้ามาขายไปก็อาจจะต้องเช็คเป็นครั้งคราวไปว่าพี่ตอนนี้มี 5070 Ti ตัวไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเท่าไหร่บ้าง หรือแยกขายไหม แต่ช่วงเนี้ยก็น่าจะยังไม่ได้แยกไปก่อน เพราะว่าได้มาน้อย ซึ่งเราก็มีแยกบ้าง แต่ว่าตอนเนี้ยขอไว้ให้ลูกค้าประกอบก่อนแล้วกัน เพราะว่าเวลาลูกค้าถามประกอบมา มันไม่มีให้ลูกค้าประกอบ เพราะว่าส่วนมากที่ซื้อแยกก็ไป resell กัน ก็เลยเอาไว้ให้ลูกค้าประกอบก่อนแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเครื่องนี้นะครับ ใครที่อยากจะตามก็ถือว่าเป็นเครื่องที่น่าสนใจในเรื่องราคาไม่ได้สูง แล้วก็ได้ใช้ 5070 Ti นะครับ ใครที่อยากจัดประกอบตามก็ทักมาคุยกันได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน <laughs> BONMECOM2 ไว้ด้วย วันนี้ลากันไปก่อนกับ BONMECOM2 จัดให้ผม